ดีเด้อ
อันนี้นี่เจ๊เขาแบ่งให้ แบ่งให้สองร้อย เออได้ละแบ่งแบ่งให้ โอเค แค่ข้ามพอ เฮ้ยล้นล้นเออหัวเบี้ยวหยอดเออ
สองรองสามสองรอง
ล้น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 เออล้นล้น
มันพวกคือขาไปคุณก็ได้สักกันไป หัวก็บ่ได้ดิ หัวได้วะ เขาก็บ่ตีหัว บ่ได้รองเท้า
คนไม่ถนัดหัว อ่ะสวัสดีครับ มาชมคู่นี้นะครับชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คู่นี้ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
บัสกูบ่ได้กูบ่ได้ มาทางนี้
ฝั่งนู้นเป็นเต้จุฬานะครับ กับเสี่ยพงคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับ
กูบ่ตีหัว
ปะทะค่ายเพชรเกษมนะครับหกแปดนะครับ นำโดยเสี่ยออสสายหลอนยืนกลางแล้วก็เสี่ยโจ้ร้อยล้าน แล้วก็แจ้อ้วนเพชรเกษมสองพี่น้องนะครับวันนี้มา เหลี่ยมนี้คือ ฝั่งนี้ ข้ามข้ามยังไงน่าจะข้ามคู่หน้านะครับ อ๋อข้ามฟรีครับฝั่งนี้ข้ามฟรีฝั่งนู้นเสี่ยพงกับเต้จุฬาเสี่ยพงข้ามคนเดียวเสี่ยพงไม่มีหลังเท้านะครับ เสี่ยพงไม่ข้ามหลังเท้า เอาครับยังไงเต้จุฬาครับรับบทหนักครับเสี่ยพงไม่มีหลังเท้าใช่ไหมโอ้ นะครับมานะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามนะครับ วันนี้มาชมคู่นี้ชิง หนึ่งหมื่น บาทถือว่า เอาครับเจ้าบ้านรับเหลี่ยมให้นะครับ เต้จุฬาคุมก็ไม่กลัวตัวเสิร์ฟเป็นเสียติงลี่นะครับเข้ามาทำไมครับเข้ามาเสิร์ฟมาเสียติงลี่เอายังไงครับแจ้อ้วนลากครับลูกนี้หัวครับใครจะไปรับเต้จุฬาได้แต่ยืนมองหน้านะครับ เอาครับ เอาเสียติงลี่มีหน้าที่เสิร์ฟนะครับ
โอ้ยดีเด้อ
เอาครับ ยังไงครับห้าต่อหนึ่งหรือเปล่าครับถ้าฟังไม่ผิดไปเต้จุฬาเอา เต้จุฬาเอาลูกเสิร์ฟแจ้อ้วนไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหดมากครับแจ้อ้วนเอาไม่หิตเอ้ยโหดเอาไม่หิต สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอาครับ โอ้หนึ่งหมื่นบาทนะครับหกต่อหนึ่งครับไปแล้วแผงลิ้นแล้วหยอดเต้จุฬาลูกนี้ตกใส่เน็ตไม่ข้ามนะครับ
เสิร์ฟบ่ได้เสิร์ฟอยู่เรื่องหัก
เอาหนึ่งต่อหกนะครับเสิร์ฟมาครับเสียติงลี่ลูกนี้โอ้โหลงเยอะนะครับ ลูกนี้ลงเยอะ ฮะ นะครับ มาชมต่อนะครับ ตอนนี้ไล่มาเป็นสองต่อหกนะครับ เสียติงลี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาครับเสียโจ้เปิดสายหลอนยกเข้าไปลูกนี้ขี่หัวเน็ตยกล้นโดนหรือเปล่าครับเสียพงไม่มีหลังเท้าตีหัวเอา
ฟาวแล้ว
ฟาว อ๋อฟาวแจ้อ้วนนะครับ เอาครับ สามต่อหกนะครับฝั่งโน้น เสียติงลี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสียติงลี่มีหน้าที่เสิร์ฟเอาครับมา เข้าสนามไม่ได้ครับน่าจะเอาลูกนี้หัวหลอกโอ้ลูกนี้ข้ามนะครับ ทักทายน้องอันดาสไลเดอร์นะครับยาวปากน้ำนะครับ นะครับ แล้วก็อันนั้นแอนผักแว่นหกต่อสามครับไปลูกทิ้งหัวเนตเต้จุฬาโอ้ลูกนี้ครับล้นแล้วล้นแล้วเอาเจ้าอ้วนยืนหลับโอ้เอาครับลูกนี้หมู โอ้บอกจะวิ่งสิบอกอยู่เฉย โอ้บอกพี่ชายบอกอยู่เฉยไม่ต้องวิ่ง เย็ดเคเออจะวิ่งทำไมบอกให้น้องจัดการเองพี่อยู่เฉย เย็ดเคอ่า บอกว่าพี่อยู่เฉยเดี๋ยวน้องจัดการเองนะครับ ฝั่งเสียโจ้เป็นเป็นผู้พี่นะครับผู้น้องก็คือผ้าผ้าผ้าโพกหัวมัดหัวแจ้วอ้วน นะครับ ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ขานอกก็ก่อนลงสนามก็เอาเสียพงต่อกับเต้จุฬานะครับห้าสี่ได้ยินนะครับผมได้ยินหมดแหละนั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละ นะครับผมก็จะต่อสามสองด้วยเอาลูกนี้เอาลูกเสิร์ฟแจ้อ้วนไม่อยู่นะครับเต้จุฬานะครับนี่ครับ ขนาดเทิดปากน้ำพื้นดีๆยังเอาไม่อยู่นะครับสนามนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่าลูกเสิร์ฟแจ้อ้วน โหดมากครับ เอาครับเทิดปากน้ำก็เอาไม่อยู่เอาครับวันนี้จะเอาอยู่ไหมเต้จุฬามาอีกแล้วเกี่ยวหลังเท้าเป๋ครับเป๋ครับลูกนี้ไม่มีเขียวใช่ไหมเสียพงบอกไม่มีเขียวใช่ไหม โอ้โหลูกนี้ชักดีนะครับแก้ไขดี โอ้ลูกนี้รับลูกเสิร์ฟต้องบอกว่า โอ้ต้องบอกว่าชักลูกเสิร์ฟแจ้อ้วนนะครับเต้จุฬา เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของเสียติงลี่ครับแก เสิร์ฟทำไมทำไมไม่เต้จุฬาเสิร์ฟมันเป็นกติกา นะครับเต้จุฬาเสิร์ฟหกแต้มแรกหรือเปล่าโอ้ครับเอายังไงเอามองซ้ายมองขวากดครับเรียบร้อยเอายังเกี่ยวหลังเท้าครับมึนมึนเอาครับไม่มีหลังเท้าเสียพงตัดอาวุธเก่งตัดอาวุธเก่งลูกนี้เลิกคุยเลิกคุยไหมเต้จุฬากันหลังเท้าขึ้นนี่คือเต้จุฬาเอาเสียพงสายหลอนออสยังไงครับกลางคืนนี้อย่าไปยุ่งครับ ตีโอ้โหแก้อ้วนลูกนี้ตีไม่ข้าม
เอาปลาพองตีหัวบ่เป็นสิวะ
โอ้เสียพงไม่ถนัดหัวตีเป็นแต่ไม่ถนัดหัว เสียพงคือตัดเหลี่ยมไม่ข้ามหลังเท้า
เออ
เจ้าบ้านสามยืนสามนะครับเสือไม่มีที่ลงแน่นอนเสียติงลี่ เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟเสียติงลี่ครับไปอย่างกระแทกอย่างแรงครับสายหลอนครับเสียออส ยกมาแจ้อ้วนครับหยอดต่อหน้าต่อตานี่ไม่ผ่านเต้ครับโดนไหมครับโดนไหมครับโอ้โหโดนจริงๆ โอ้แต้มตอนนี้ไล่มานะครับ ห้าต่อแปดนะครับห่างแค่สามแต้มนะครับเอาครับเสียติงลี่เสิร์ฟ เสิร์ฟไปครับเสียโจ้เปิดแจ้อ้วนถนัดลากเขาบอกว่าถนัดถนัดลากลูกนี้เกี่ยวหลังเท้าครับนี่คือเต้จุฬาเสียพงโอ้ลูกนี้ไม่ทัน เสียพงยืนไกลนะครับลูกนี้เต้จุฬาต้องบอกว่ายกไม่เข้าตำแหน่ง ให้เสียพงปาดนะครับเพราะว่าเสียพงไม่ข้ามหลังเท้านะครับเหลี่ยมนี้ ข้ามหัวได้นะครับ ข้ามแปรได้ข้ามเข่าได้ ข้ามหลังเท้าไม่ได้เอามีชักครับเอาเอาปาดครับโอ้โหลูกนี้ ทักทายลิสซันแบ็กนะครับ เพลงกระแสอินนะครับ หนองคายเนกทุยปากน้ำนะครับคู่นี้ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
แค่แล้วครับหัวเหรอ
เอาครับห้าต่อแปดนะครับมาดูเสียติงลี่เสิร์ฟ ครับ ไปเลยครับกระแทกเสียโจ้เปิดหัวเสียออสสายหลอนยกมายังไงครับโอ้ยอย่าไปซันแบ็ก โอ้ลูกนี้ยกไม่เข้านะครับเสียออส
เต็มรอบไปเลย
แจ้อ้วนซันแบ็กนะครับลูกนี้
ต้องเตะเต็มรอบ
โอ้
ไม่ได้
เอาครับลูกเสิร์ฟ ไปลูกเสิร์ฟออกครับเสียติงลี่ไม่ได้ลุ้นนะครับเสียติงลี่ร้องโอ้ยเลยครับ แรงเยอะจัดนะครับเสียติงลี่บอกพิษเหลี่ยมนะครับ บอกว่าสิปัน <laughs> ปั่นทำไมไม่ใช่พม่าเอาครับลูกนี้ครับมีชักไหมครับ เอาครับเสียพง โอ้ฝั่งนู้นยืนไกลนะครับ
ท้ายเดียวกันหมด
หกต่อแปดนะครับ เสียติงลี่เสิร์ฟ
เตะบ่คือกัน
เอาครับยังไงครับ เอาครับยังไงครับ โอ้ลูกนี้ปาดไม่ข้ามนะครับเสียพง ป่านผ่านชัยบอกว่าไก่แจ้อย่าออกอาการฮะไก่แจ้ไม่ได้เล่นเลยหมดแล้วหมดไปหนึ่งพันแล้วเย็ดเช่ เสียหนึ่งพันแล้ว
เริ่มบนแล้วโดนไปหนึ่งพันแล้ว
โอ้ลูกเสิร์ฟเจ้าอ้วนครับ ต้องบอกว่าหวังผลได้นะครับ เต้จุฬาเอาไม่อยู่นะครับขาซ้ายนะครับไล่เส้นนะครับ เอาครับ
สิงแต่ลูกเสิร์ฟ
ตอนนี้หนีไป เอาครับลูกนี้เป๋ครับเป๋เอาครับลูกนี้ครับโอ้โห ทักทายหนึ่งมายลาบนะครับวิชัยกาแดงเสียมอสพระรามสามนะครับเสียมอสเสียบอลมายังเสียเสียมอส งูดินบอกมาแล้วงูดิน
เดี๋ยวออดมาแล้ว
อ๋อมาแล้วครับอยู่อยู่อยู่ด้านหลังร้านค้ามาแล้วครับ เสียบอลไดโนเสาร์มาแล้วเอาครับลูกนี้ครับยกล้นแล้วครับโดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่มีหลังเท้าใช่ไหมโอ้โห
อันอันดีแล้วที่มันเหยียบถือก็ว่านะ
ครับมาดูเสียติงลี่เสิร์ฟนะครับ เจ็ดต่อเก้าครับสองแต้มครับเอาครับยังไงครับเบียดห่างลูกนี้กดครับโอ้โหมงกินเต้จุฬาไม่ธรรมดานะครับแจ้อ้วน
แต่ลูกเสิร์ฟประมาณขาง
สวัสดีพี่แหยมนครสวรรค์รอยังไม่เสร็จนะครับ
กินเตะได้ ดีเด้
คุณหมอวิโรจน์นะครับ
ขนาดแพ้พวกนั้นกินเตะว่าอะไรนะนี่กินเตะมันอยู่แล้วไก่มันเกิดแพ้
เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟแจ้อ้วนนะครับเต้จุฬายังไงเอาอยู่ไหมสายครับเสียพงไม่มีหลังเท้าไม่มีหลังเท้าเรียบร้อย ไม่มีหลังเท้านี่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลูกทำนะครับ บอกก่อนครับเพราะว่าฝั่งโน้นมีลูกเสิร์ฟนะครับแจ้อ้วนมีลูกเสิร์ฟมีโอกาสได้แต้มสูง เอาครับเต้จุฬาถ้าเป๋แล้วก็มีสิทธิ์นะครับเอาครับเอาครับลูกนี้ครับปาดยาวโอ้โหลูกนี้ ลูกนี้น่าเจียวได้นะครับเสียออส คู่นี้ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ฝั่งนู้นก็เจ้าบ้านนะครับแจ้อ้วนแล้วก็เสียออสสายหลอนแล้วก็เสียโจ้สองพี่น้องนะครับแจ้แจ้โจ้นะครับ ฝั่งนี้ก็เสียติงลี่มีหน้าที่เสิร์ฟ เอาครับ เสิร์ฟไปครับเสียออส ยกมาแจ้ตีตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เสียพงคืออ่าเกมรับนี่คือต้องยืนนอกเส้นเพราะว่าถ้าจะเข้าไปรับลูกหัวแจ้อ้วนนี้คือ คือรับไม่ได้แน่นอนนะครับ นะครับอาศัยเต้จุฬาคุมทั้งสนาม เอาครับมาครับลูกเสิร์ฟครับเอาครับแหวกวงล้อมลูกนี้ครับนี่แหละครับ เอาลูกเสิร์ฟโหดมากครับเอาลูกเสิร์ฟแจ้อ้วนไม่อยู่นะครับแต้มมันก็เลย อ่า เป็นรองนะครับต้องบอกว่าเอาลูกเสิร์ฟไม่อยู่จริงๆ เสิร์ฟกินประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ลูกนะครับ
เจ็ดลูกแล้ว
เจ็ดลูกแล้วเขาบอกครับเอาครับมันมีผลเยอะครับลูกเสิร์ฟเอาครับยังไงครับเอาครับลูกนี้หน้าเน็ตครับเรียบร้อยครับยกไกลหน่อยเสียพงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเสียพง อ่า ไม่ปาดนะครับไปเหยียบมันไกลเน็ตนะครับผมมองว่าก่อน ลงผมก็จะเล่นฝั่งเต้จุฬานะครับแต่ไม่ได้เล่นเลยดีแล้วถ้าเล่นก็จะเสียดีมากเอาครับลูกนี้ครับลงแน่นอนครับ เอาครับข้ามเฉพาะโอ้ไม่ข้ามหลังเท้าครับเสร็จครับแผลนี้ ผมบอกก่อนเลยครับยากครับยากเพราะว่าแจ้อ้วนเสิร์ฟถ้าคนอื่นเสิร์ฟอาจสู้ได้นะครับแผลนี้ถ้าเสียออสเสิร์ฟอาจจะสู้ได้เพราะว่า แจ้อ้วนเสิร์ฟเต้จุฬารับไม่ได้หลายแต้มมากนะครับโอเคครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ นำสิงห์ตะกร้อวัดสมสวัสดีครับผมพี่ไก่แจ้สวัสดีเช่นกันนะครับแชร์แล้วสอบุษบาคนส่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยเข้ามารับชมใหม่นะครับ คู่ต่อไป ยังไม่ทราบเลยน่าจะเป็นคู่ในรายการนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ไม่ยี่สิบเลย ทั้งแต่เอาไม่ละห้าสิบไม่ละห้าสิบสอง